สวัสดีค่ะ โบจาก Kumuang Property นะคะ วันนี้นะคะโบพาทุกคนมาดูที่ดินเปล่านะคะ สวยมากเลยนะคะ อยู่เขตตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาที่ดินเปล่านะคะ เอาไว้สร้างบ้านพักตากอากาศที่นี่ตอบโจทย์เลยค่ะ อากาศดีมาก ตอนนี้ที่โบอยู่นี่เวลาประมาณ4โมงเกือบ4โมงครึ่งนะคะ ลมเย็นมากเลย ถนนนะคะของที่นี่เราทำให้เรียบร้อยแล้วกว้าง 6 เมตรเลยค่ะ ไฟนะคะเป็นไฟ3เฟสติดตั้งให้ แล้วก็น้ำเนี่ยเป็นน้ำประปาของหมู่บ้านนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการที่ดินเนี่ยประมาณสัก1ไร่ที่มีพื้นที่เยอะตอบโจทย์มากเลยค่ะ เราขายไร่ละ 3 ล้านบาทนะคะ ตกตารางวาละ 7,500 บาทเท่านั้นเอง คุ้มมากเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุ้มสุดๆก็คือรวมโอนให้ด้วย ที่ทุกคนเห็นเนี่ยโอ้โหลมเย็นมากนะคะ เดี๋ยวโบจะพาชมที่ดิน ตรงมีให้เลือก2ฝั่งนะคะ จะเป็นทางฝั่งทิศตะวันตกหรือฝั่งทิศตะวันออกก็ได้ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะถือว่าเข้าเมืองได้ง่ายมากเลย แล้วจากที่ดินเนี่ยวิ่งเข้าไปในเมืองนะคะ สนามบินหรือห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเนี่ยใช้เวลาประมาณไม่เกิน 30 นาทีนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยเรากำลังถนนเนี่ยกำลังจะทำใหม่ตรงแยกต้นเกวียนนะคะ ซึ่งลูกค้าก็จะเข้าเมืองได้ง่ายมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโบจะพาเดินชมเนาะ ที่ดินเนี่ยวิ่งเข้าไปในเมืองนะคะ สนามบินหรือห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเนี่ยใช้เวลาประมาณไม่เกิน 30 นาทีนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยเรากำลังถนนเนี่ยกำลังจะทำใหม่ตรงแยกต้นเกวียนนะคะ ซึ่งลูกค้าก็จะเข้าเมืองได้ง่ายมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโบจะพาเดินชมเนาะ นี่ค่ะ1ไร่เราล้อมรั้วปรับถมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เลยค่ะ ซ้ายมือของเรานะคะจะเป็นโครงการพูลวิลล่านะคะ ซึ่งก็จะมีผู้อยู่อาศัยเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะคะไม่เปลี่ยวค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่เป็นแหล่งชุมชนและไม่แออัดนะคะ แล้วก็เหมาะมากสำหรับเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ เราก็จะเห็นวิวต้นไม้วิวสีเขียวอยู่ นี่ค่ะ ก็คือติดถนนหลักในซอยนะคะ ขวามือนี่ก็ยังมีแบ่งขายนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเรามีแบ่งขายแปลงใหญ่ด้วย3ไร่ค่ะ สะดวก ค่ะอย่างที่โบบอกนะคะ ที่ดินตรงนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ ถ้าเราวิ่งจากถนนคันคลองมาตรงที่ดินนี้นะคะ ไม่เกิน 2.5 กิโลค่ะ แล้วก็ที่ดินนะคะ ติดอยู่กับถนนเมนหลักในซอยด้วย อันนี้คือถนนเมนหลักในซอยนะคะ พอเราเข้ามาก็จะเป็นที่ดิน นะคะ ขวามือโบเนี่ยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการที่ดินมากกว่า 1 ไร่เราก็มี 3 ไร่ให้ด้วยนะคะ เราขายไร่ละ 2,850,000 บาทค่ะ ซึ่งถ้าซื้อแปลงใหญ่ก็ราคาก็จะถูกลงด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของ ที่ดินนะคะ โทรหา inbox สอบถามเราได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้โบขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ